สวัสดีค่ะทุกคน Thai Charms Denmark มาจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วน้ำเงี้ยวของเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกน้ำเงี้ยวบาทาไก่ด้วยวันนี้ ก็หืม นี่ มา ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ ขนมจีนมันเหลือสุดท้ายแล้วค่ะ เหลือจากกินส้มตำอะไรต่ออะไรนะคะ วันนี้ขอบาทาไก่สองนะคะ กินกับ กระเทียมป่าที่ไปเก็บกันมานะคะ นี่ชอบมากเลยก็คือมะเขือเทศก็ใส่ลงไปโลดเยอะๆ อย่างนี้เลยนะคะ เอาดอกงิ้วของเราอยู่ไหนมาแล้วหนึ่งดอกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทักทายใต้คลิปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าของแซ่บภาคเหนือในต่างแดนนะคะ ชีวิตคนไทยไกลบ้าน อยู่ดีมีแรงทุกคนค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย มาอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ